มาซุง้งค่ะวิดาโอ้ากคุณพลศย,ยตายราทบแสนปลายเมืองโ๊กเสือดนินวันที่10เอส4ปีคริสสองห่งสาวสองค่ะเมื่อในทบพบห้ผนตัวการตดังของยูทูบเที่ยวมาหนึ่งวุณว่าเอฟซีกูเก็เตปับบันแหงรายค่ะเมื่อในมีหลายข่าวแสงกันไปลองนาซิปังตึกแต่ในว่าข่าวแห่งไหวอวนอวิด เฮาขาคำตัวยอเดิมคอที่หนึ่งอ่อนตางเอร์สพีพีโคเขียววันไฟเก็บซึกข่าวเฮีงนางมือใดวันหนือเมื่อนน่ทุ่งตาเดสีป่อจ้ากว่าจึในจามไหววันเหมือนในโคเขียวจุงบานไฟปาดีเมื่อสูงสิงใดอันวานนั้นเจรา,ายให้ ເຂົ້າຮຽງຕອບປົນວ່າພົນເບິ່ງໃດເກັບສິດຕາແຕ້ນາກິ່ວວິ່ງສີປໍເກັບປົນທີ່ພົນແຫຼ່ນນຽນແລ້ເຮັກະທາຕຕລປວນພົດີແາມຊອກະທປາອກປມຕຽ จูกำหีไปด้วยกันอันคนเมืองหันเตียดโตแหล่เตียดเลี้ยงนั่นแต่เอร็พีพีวันให้ตี้จอกยอกย้อนกูเจอกูหลอกมาได้เป็นเงินมาได้เป็นขอนมาได้เป็นคนเอาไว้ไว้เสียอาชีของเสี้ยวคือได้เงินถอยถอนซึกออกทุ่งดาแต่สีป่อเจอได้ก่อนเมืองยาดังเลือดดังใหม่ยาดังขันใจเอาไว้ยามถด มารเบียนก้าอารีเบียนอุกัตถะจาก,กว่าจื้อในเป็นลองสุอย่าผิดขันใจเอาไว้ยา่าปีนองหปัญแหนั้งหลายอัานไดลายเหตุของปาฏิมมจิจึงใดเอะไรผีพี L L PP, โคเขียววันไทวันเมื่อไงปอเสียไม่มือถามว่าโคเขียวในเป็นศึกสังได้มาก็ติลาวาสิตได หมางก็ก็เดตตอบว่าซึ้หนาหมางก็ก็เดตตอบว่าซึ้เจ้าคือก็เดมีไว้นเน่งก็ว่าหกสิบสี่ถึงไมายามเดียวหาสิบเจ็ดปีลองนี้มีสังอเนี่ยผีโคเขียววนยันให้เฮ็ดปั่นบนมึงได้ปอไตใครบัวโคเขียวอะผีๆในเป็นสึ้สังเอโหลดด้วยดีไล่เฮ็ดอ่ะ อันน no ั part, ้นม nice ันเด็ people people though, ันคอต่ตีวันกว้างต่มากรรเดียวสารเชื่อว่าอัมเฮตตาเจือเคลวันมึงเอาไว้สารเชื่อว่าตีจอกหมืนกันยบดิบคนเมืองไดยวันเมื่ไหรตีนี้เยอะตีหนึ่งอ่านตึกขึ้นได้ปอนไหนตีห้องซื้อใจในมันผิดเอาไว้พอเปลี่ยนไต่ต่อไต่ในเปลืนเฮียมกันปีนอ่ข่าเลยกกูเลยเฮยสารใวาสิ่งนั้น เียไม่บนีหนึ่งเี่ยิงไทยดอกไทยสองคนติดกันฮะกับปานยามเดี๋ยวนี่ขี่ดอกขี่ในสองคนยื้อกันลาวตัเลาวมังกันในมีอยู่ฮะอเมริกันโดอเมริกันตึกกันไหว้อมีอเมริกันโคเขียวมีอเมริกันโคไล่ไหสองมันมีฮะกับไหนเลยมันมีเฮสังอะไรน่ามึนใจจุ่มบานไทยเายยิบกองกลาง เสียใจทีวาตับสิจึงได้ปฏติสุสิได้อําไรใจคนเมืองใตสิมกาอําไรใจสังฆาผู้กุมทิง้งศาสนา,าพุทธาพราเป็นจจะไลให้ลึงมึตีจอกคนานคนเมืองอันปายนี่นอนางนําข้อเสเ็ิโคเขียวก็วมีกน รองนั้นแต่ดีคืหนะฮแต่ที่จะเข่าขเตีป่นลอยแรงดือของซึมานั้นมันยาวไหมมาก้องโคเข,ขีโโขยวซึกหานโคเขียวเพราะว่าก้นหลเงมืนหนังเจ้าบังผ้าสืเทียนคือได้ขุนเสียงเข้าอำ่ำสั่งลงมากานหนไ่งบากยู้มาแล้วหนึงมีอะไรฮงกูก็หัวไห ก๊อบหนผีโคเขียวยิบกองกางวันมาได้เป็นตูเตียนเตียนต่างจุ่มยิบกองกางชวนเผาลึกหลอกในมือไต่อันใต่ของอาจารย์คือ,อก๊อบไหนแหละอ้ามอเขียลนลินมเป็นดีต่างอ้ามาวันมือเป็นยาอย่างอ้ามาจะใส่รองเข็ดเลี้ยงไกวผโคเขียวมีรองพ่นเปลี้ยนถามว่าเจ้าคือเลึกหลอกชวนเผาในมือไตต๋ยู่ยองอ้ามาเปล่นปีไอาลงปีไออย่างเอาจารย์ยใส่เรื่อยเข้าเออ บอมาด้วยเตเต้ในด้านการซื้อการเมืองเนี่ใครหลับนอยาผีโคเขียววันใครการเมืองการซื้อของใดเล็บเลงเงือนี้ก็ได้เลยบเจาก้นึงเนี้บปอมาะใน้าการซึกเมื่อนั่งเทียนในไม้พุ่งต้าพุ่งเขียวนี่เขาเงื่อนอต้องยุยงว่าเขาเลบ hết sang là trái văn hay quả tái là xịt quả tích đang phẳng gắn bì lông hù lão đang nằm đây đang lại một xuống dưới đây mấy ông phụ ca la bán chiếc còn ma lói hôn lói tôn, lói tê mừng Mương cứng quê này chung khô khiếu văn hay ở đồ đàn quân mừng đây mà tải lại bạc lái hiến bì nọ đuối. Tàng, sứ, là, và đeo quần khao tăng sức tay tiếp cận cầm hết sang đây và thiền này mai phong ta phong kiểu chung สองคนนั้นคนใหนเดดเอาไว้ได้ไมินดูกว่าตายฮะดูกว่าอยาบดูกว่าคันใจดูมอยอมมาบังคับให้นี่ยผู้รองของปึงเสด้เฮ็ดปันกาเนอร์กึ่งงามได้กึ่งดานเป็นพวนหูจุ้มเจ้าคือยิบกองกลางตึ๊กโดอาสีกองเสียวคือจุดใดจัดหนึน่งไหนเออเออมันมาไลา่ในเอาไว้ปีนอวบันแถงต่างหลายวันเลยก๋วยมีสองข้อเมืองอ่างเสียไปมึงบ้าง Lẹp này ngư ngư lên đây Khô khiếu lẹp hả ngư Khô khiếu ngư hả lẹp Bị Bí khám đủ đọc sinh lắm Đọc nơi trời khởi mặt Cá nản quý Nay đang cá sư về cá mức này mất biến bay thế Anh khấu Tạp chăm U cắt hả Càng chỉ khấu bó lầy bài Bó lầy cú bó lầy bẹp tố dưới này Nơi ứng đá đẹp Nà kiểu สี่ป้อเมืองไดบปตะดดาเฮี่ยงซึกซสอตีเมืองไดบปเหนืข้าวยมเตี่ยมมีอาศีกของเสียวขึ้น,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 นกันเตจูซึกวันกว่าพึกกองอาปันตาตึกซึกโคลายเอาไววันหนึ่งมาโคกเขียวก็ตื่นเตีวไหวปากกองเสด็ย,ยีขึ้น ดับสิ่งใดอาสีของเสียวขึ้นไิใเมื่อหนังสูาางส้สองมีตานออกสลอมตัวพงหานเขาจะได้ขึ้นมาเป็นเจ้าเป็นขุนมีอาณาออกมาละออกมาเป่าอะไรเชนี้เข้าคาก็เปียกใจกับไหนใดวันไข่ได้เปิ่นเอาามาคน,าาม,นาามีปิญญา,าเปิ่นเหมาคนมีดาหูเปิ่นเหมาคนมีไปวนเปื่อนเอาคนอันมีโอสามาราหูใจเ,เพียนสูงต้าติดตา,ตตา,ตตาตเปียกเมียเพียก มังในแต่ในภายใน่ทำเลยตามเลยไอ้เขาปีนเป็พื้นเขาเลยมันดูกินกันเนี่ยเมื่อนั้นหลอมตัวพวกหารมังดีวิ่งตุนตีฮะเออก็อนเนี่ยกึ่งงามได้กึ่งตามนั้นว่าในใต้ก็อนไปเลยปุ่นบางก็นอนเอ่ำผู้หลอมของปืง,ปงมันหมอเปอ่าหมอสอดกุยเนี่ยซ้ำเอาไม้เฮ็ดขุนมันซ้ำกื่งถามว่ามันเป็นภู่มีหมุนเสียไหมหรือปุ่น เอาหนำมัน spans, เสื maison, เ,เอาเงิ chin, ในมันไหลไปเอเสียนทางพิษอําใจอิดน้ำหนักไตตายกว่ายอนเขากองอันว่าได้เสียไม่เมืองก็ยามลาบากองได้มันหนำปันอามิ่งมันหนำปันคอสั่งดีกุนกุนปันคอสั่งดีมัดกองได้เพราะว่ากว่าทุกนายมีกวนกิ่นผู้รองป่องปึงอําเหตการะชื่อจัดวันมึงติติเหตหล่อเลย อเอาไปมันมีเงินทองเอาหด้เงินเจ้าเก่าเปลี่ยนอง่าอ่าเอาใจเสรรองเห็นดินบ้านมึงเพราะว่าอ่าสีห่หอดถึงไหมเพราะว่านําตอนพอน,นีเงินคำยบยอมมาย้อนเขานันปนเปลี่ยนอะไรย้อนโคลายเขาปนเขียนอะไรตึ๊กโตเหมองกันมาเออเขาขาดไะขาดตาผู้ด,ดานการมึง มื่อได้ความกะหือเมื่อได้เหญ่กะหือเมื่อได้ไม่ไหนจีนยัยงไต่ได้ให้ถึงเสด็เอาขึ้นไต่อยู่ไต่ผาตีนมามาได้หลายสิบปีเอเดี๋ยวมันอำไปเกินจะ้ะเขาลืมหมดทามว่าเกาก้างถามว่าค้างถามว่าใจไ,ไม้พงตักพงโจถามว่าจุ้มไอเขาจะได้ตีย,ยุยองมัจ้าเขียนเลยเอาน้ามันเปียสินกาเอาลายมันหลงขันมันหงหร่อเมื่อปัน Ờ, thế là người Thái có khả phòng trả lời Xế thế tìm ở trong người Thái không trả lời Quê cháu khởi thủy quân Nãy đang cản mương này Mì lẹp đầy ngựa với mì sổ khổ Nè Còn này Cán nhóp đít Cán kiếp khoản gian ngân Cán kỷ niệm bình tĩnh Mình Đã đẹp Vịnh sĩ bỏ này Hết sáng nay Càng chỉ ước hạ kháu có lẽ ngưng về bài miếng bảo vệ chú kiếp chú cầm dưới này là y bó kiểu phẩm bài khán giáy hóa hải giáy bóng lạy tì này quay tiền quân mừng Hà Lai sẽ để bài hóa vậy các bạn ạ sĩ còn xíu khi những cái bác sau yếu vậy này sẽ phải mừng yòn không chạy hạ yếu mừng cứng cứng Con mừng ở phải nhà mạc tại mít khiến cả nhà yếu mạng ก่านี่ยผีก็เขียวมาอยู่เกียบกับหมอนหนึ่งกวยป,ปีสี่ป่อดยเหงนเสียฮาันคงสักสลอมโตสเเีเปีนกว่าถึงมาวันมาไหนไปเกิดขึ้นก่อนหบารีไปนั่งตาไปสี่ป่อหน้ากิ่วแจกว่า,าวที่ไหนปีดอกปัญญาทั้งหลายคนเมืองยาจินขันมันคนเมืองป่ายคนเมืองกอดคนเมืองผันตี้จอกยอลิบก่อยเหตุการณ์บันเขา อ๋อเลยเสียดายเมืองส่วนไหถามมาแต่ในห้องสิบไตนั่นดีเลยตัวดีละตัวมันยื้อไตต่อใตในห้องสิบใตฮะตัวมันเฮ็ดกันอะเจ้าจารันเมืองปัดปุ่มหกหมือนสวยหาปากล็อกลักหูไตสิบล้านไใบนอกเมืองเลยนะเมืองเมืองได้หาสิบสี่วิ่งสิบสองสี่ดัวเขามีปรสีตลับน้่นอันเฮ็ดแต่อันไหนฮะเขาหลุดตัวดีไหนปีน่อหกปัญหาเท่าไหร่เฮ็ดสารในห้องสิบไจ มันเหี่ยมันลุงกลางลุงเหี่ยไอเหี่ยมันก็วาคนมึงไอห้องสิใต่อะอาบนั้นก็มันอ่อนหม่เจ้าคือเสรีผิวงวยใตแหละเข้าห้องสิ้นไต่อะอาบนั้นก็มันอยู่ไต้ผ่าถุงมันมันหม่ปอหมอสซ้ได้เขาห้องป่าดีมาสู่สิ้ไต้เลยการที่เข้าห้องนั้นย้อนสังเลรเขาห้องย้อนสังเลรเขาอยู่ย้อนสังเลรเข้าจอยมาป่านสิบป่านที้เปิดสังย้อนทั้งเสียไหนคนเมืงเอาผ่านอยู่เนี่ยครับ ยี่งหันมันเด็กยังเอาไว้เฮตุสังเลยห้องสุดใจ่ะเฮตุสังเเรดูเขาเขาก็ว่าป่าดีมาสุดสุดใจแตบสุดสุดใจเขาไหนไหนเฮตุสังเลยเขาว่าอย่างไเขาเฮตุสังพันคนเมืองไทยอันคนเมืองยากินขันมันเลยอันคนเมืองไรน้ำตอนพอดีนะอันไรลี่อันเลรน้ำอันไลเคือนตอนเดียวกันเออตีไหนมาตรงทับพี่น้องปันญหงเอาไว้บ้าเฮตุสังเลร เขาห้องสิุดใจเขี่ยสางเลขาลานว่าเขาเข็ดต่าใกวยอันที่นีเสียนตางนั่นไล่เข็้ยดยาวก็ข้าวยำข้าวตางเอาไว้ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเป่าโซดจึงฮีปิ่งอีดอมโดดส่วนแจกดูด้วยไล่เข็ดเอาไว้ดูคนดีดูที่การกระทำดูผู้นำดูที่การเสียสละ Đôi này tôi cũng hữu quan Thái có ờ, anh Cưng tập sức tay ha Tập sức màn màn ha Anh đi chóc nhóc đây Áo bóng Áp bắn tay Tức hiếu đi hạ cả tay Mời anh khảo kiếp sức Hào hiếm như đang Ta Vinh hào hẹng. ก้าวขอุกต่าเขาก็เลยเงื่องบิบปลายเม็ดตวเอาไว้ซื้อในที้ฝากพี่น้องเขาจอยบุนจำลองเนกำเนิดทำาด้ด้วยข้อที่สองตีมาอุบหลองปางตึกติรดวาจามเอาไว้บอค่ะมาด้วยมือว่านในเมื่อที่สิบเดือนสี่ปีพีสองหิงสาวสองขายามสามโมงไป การอะไรเจ้ามึงไปเลียงเคียนอยู่เคเอเอเอกับสึ่งเจอจ่ายยังไล่เปลดปังด้วยกันดังสึมานดีเลเกิกกมึงยังปังดึกได้นอะไรว่าเฮาเฮียงไว้ภายสึยังเป็นเนอดับจุ่มหกเพียงการสิริดึกสึกมานดีเลเกิกก bán tích biến quả hào hẹn lề hết hờ sức mạnh nâng bị lòng lũ hải bị lòng tại sao bài thiền lũ hỏi. sự chiến dàng yang yang ti chóc nâng gọi nhóm lầy phụ mì chân sức mạnh nâng hẹn cô lạc lạc còn cả mưu dân yam bọc này bọc mà tôi chỉ lại bài yang có khúc xin này nằm ở vắt con em ý 3าม,มเสมในดิมนีทียนาเลาอเอ2มสองหนึ่งเล่าเอมเสนหนเลาอาร์พเจ็ดหนึ่งเล่า,า,ลาปังตึกอันนี้นซึกแรเตียงกันมาันตายเข้าไปเว้อยาไปเรื่องมาซึกย่างก็เสิงกันกว่าสองก็เหมือนกันกับใน,นย,ยังยังวัดเจ็บแทงสก็รู้ก่าหน้าสิปปังตึกมันเปลี่ยนกว่าลายไหนเดียวไหน ปีดะหปขบันเฮียงนั่งหลายเอามาป้องร้องเอย่างเสด็จโนดปันกันในอันเ,นเจ็บอันตายตีอยากใหม่เมื่อว่ายีดีเงาเลี้ยงหุ่นใหม่ข่าวสื่อใหญ่อันใต้ข่าวปันเฮียงไว้น้ำข่าวไรเตรียมโคตรสตางข่าวหน้าซิปังตึกตีมือยางแดงยีดีไร้กันก็ไห่สืบมาต่อไปใครในปีระห์ข่าเจืออันไปไรตัวยไปได้หันไปไรอ่านดีกันซรือไงฮายู่ฮายฮันมา เอาไลยน่ะสิปางปิง๊กปีนกว่าที่ไหายๆอันนี้ยข้อเตียวมันทีจอมปีดองยางเขาเลื่อนทั้งปีทั้งปีแล้วเละกีก้กอกอ่ามันมีเสียงครับคุยกันบในคุยในพี่น้องเขาครับติ๊กเตียมกันแจ้งไหม่ทีนั้นเนี่ยอ่าเราทำมาโดยสิย้นเช้าก็แม่ อันหูซิมไรน์นก็ได้เป็นลางหลักองกันโดริปุนเจอในเหมืนมอนอับดุลฮาหันเอาไว้ก็เป็นภูมิจันในสิกมันครับอันไหนฮะเิระว่ากันักิสิทิหันหันเตียตโดโตเลียบเลียงวันมันไงวะเออมันยากินขันอันน,นี้มันร้อยเปอร์เซยนปักเปอรเซนอาไว้ก่อไหนเปลี่ยนปางตึก gần đang sự giang mới là có nhà chính khăn văn mưa này tại sao phải này một ngày vì nào một bạn em ờ giang này giang rồi giang tức đo cần khuyên giam điều vì khó có hẳn hạ ẩm à, mi giang khô chiều mi giang khô lan giang à, này quả nữ xuyên tăng mi dương an này dương mãi đặt tư giả văn mưa ngấu vậy ซึกย่างวันเมื่อไหรตีเลยว่าหายงานหาหานเสียหัดขิงแต่อาจจยากมินองไหลเอาไว้เหมือนซึกเจียเ๊ยนปอาาา่ๆๆเสียเลยกำเนียนหามาเดียนหามานมีไอ้คนวันไหนคนเมื่อแกงจืง้อในอะไรก็มาตรงทับกิดาวปันเทยงเอาไว้กองเส,นนสยนเหลือเผือซิมเลยเผือซึกย่างเขียนอยู่คีเค E อับจุ่มพกในเปี่นแปังติกนัซึ่งนดีงงนเลยกี่กมันตายสาวไป ย,งงงย,งยงังสิงกร2มสองกะเจ็บอย่งสามกายังยังสืบซิมไรดังลักกองกันตั้งน,นําไเลยดังหลายเอาไว้อัไรข่าวล่าซื้้างตึกตรงดับปีนอง่อนแหงนั่นนในขยามกลางหลายโคสืบโคาลจุ่มสี่ร้อยห้าสิบบาทเงินไทยปีนองไทยอันอยู่มึงขี่มืองไทยแลอยู่ดังมึงไทย อันเท่าค่าเฮ็ดตั้งหลีกวงกันก้อนั้นซึกของเสียวขึ้นตรงใดตับซึกลูกในเปล่นตับซึกของบนเมืองใดป้อเป็นของบนเมืองใดบนเมืองใดก็ข่มกันด้วยถึงแล,ล่ลุมลาเอาไว้เมื่อเลี้ยวห่อค่าไลโคซึกเอาไว้ดีหกสิบสามจุดตีเลยว่าตื้อตอนแหล่นำมาค่ะวันวานนี้พี่น้องค่าตั้งลำรันตั้งหลายตีปันเฮียงเขามาเที่ยง ซึอ้อาสีของเสียวคิดถได้มีสองหมื่นก็ยามอยู่เสื้อผ้าเทข้าขามในลาบาโลสองหมื่นพื้นโขปากก็อนี้ปากสองปากก็อนี้ไตอยู่ในเมืองไทยหลูลถางสจะว่าไตเท้าขาสอง,อง,งก้อนหนึ่งจุ่มหนึ่งก้อนหนึ่งจุ่มห้าการ่ายกุยโคลาสือไล่ไก่ขวานใส่เตรี๋ยวบ้านเดียมเมืองเอาไว้วันตั้งนาเป็นพอนี่แหละชื่อเคยบ้านหนึ่งเอาไว้ยอดเท้าขานั้น ใจแขยงขึ้นคือจบก,กับภาวะเปลี่ยนกันอันได้จื้อเผือจื้อมันคือเผือคือมันจื้อมงบ่มงแปยงจื้อเมียงก่บเมียงหันเฮาเปลี่ยนคนอยู่เนื้อลุงฝ่าขุนมวนมวนอันได้ปอฮา,าสมาลวดเย่าเอปอไหนลองหน่อยจอมันหมันเมียงห้าอันแจอนั้นกะวนก่อนผู้หองของมึงเจื้อคือเลย่อยมาเมื่อยขึ้น ซึกของเจ้าเก่าอันแก่ขีให้กันสังขาศาสนาและวันมึงออัไหนกูสุกับใหญ่ดีสุดปีนอปปันแห่งตรงตับกันเอาไว้นั้นะมาสุขา่ะ